เกิดอะไรขึ้น
แผ่นดินไหวมั้งคะอาจารย์
แผ่นดินไหวแผ่นดินไหว
แผ่นดินไหวครับ
เอานั่งคุยกันอยู่นึกว่าตัวเอง
มันเป็นยังไง
สายไฟเทคนิคอะสั่นแรงเลยอะ
เป็นลมแล้วมันเวิบอ่ะ เวิบแล้วมองหน้ากันทำหน้าเหลอหลาไปหมดเลยอ่ะ
โอ้ ในเวลา
โหแรงมากอะ
แล้วอาจารย์รู้สึกไหมอ่ะ
จากจากโมงตอนนี้
สิบสามนาฬิกายี่สิบหกเดี๋ยวนี้
ตอนนี้สิบสามนาฬิกายี่สิบหกนาทีนะครับ รับรู้ถึงความเคลื่อนไหวของแผ่นดินไหวตึกโยกนะครับตอนนี้เราอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์ถือว่าโยกแรงมาก น่าจะมีการแจ้งเตือนอีกไม่นานนี้ สุดยอด ผมก็นึกว่ามึนอะไรแท้ๆแผ่นดินไหวโยกไปโยกมา
ตกใจแต่ว่าเอ้าปูเป็นอย่างบ้าเดี๋ยวมันเวิร์บอ่ะเนาะ
นี่ผู้ประสบเหตุหลายๆคน
เออมันมันวืบมันมันอย่างนี้เลยนั่งอย่างนี้เลยโยกเยกโยกเยกเอาน้อยพี่จะเป็นลมเลย
ครับ ฮัลโหล ฮัลโหล
ไอ้น้อยเห็นหน้าเหลอเลยน้อยตกใจไอ้น้อยว่าเอาอยู่ดีๆทำไมเหมือนเราหน้ามืดอ่ะ
เออที่บ้านจะเป็นเนอะ
เออ
สะเทือนหมดเลย